ตาอ่ะเปิดรายการดิค่ะ
จ้า
เปิดรายการ
โอ้ สวัสดีค่ะ
อ๋อทางนี้มืดมากเลยค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ตอนนี้วันที่8
วันนี้วันที่ 8 นะคะพบกับคลิปวิดีโอแรกของวันนะคะตั้งแต่เช้านะคะ วันนี้ก็คือคลิปวิดีโอคุณตานั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีความแปลกยังไงคะ
หักเปียกกลับค่ะไม่มีใครเหมือนเลยค่ะ
นะคะ ไหนดูซิกลับเป็นไงคะเนี่ย
กลับไปกลับมาสวยมากเลยค่ะ
อ้าว โอ้ ข้างหลังตลกกับมึงแต่ข้างหน้าน่ารัก
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะแต่มองข้างหลังมาประหลาดมาก
เราต้อง
มองข้างหลังมานะคะ ประหลาดค่ะ
อ้าว ไม่เกี่ยวค่ะ นี่ค่ะ ช่างสไตลิสต์สไตลิสต์ hair ค่ะ
ตาเปียน่ารักมากค่ะ
น่ารักไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใครถักเปียให้ลือเนี่ย
เนี่ยค่ะสไตลิสต์ hair ค่ะ
โอ้โห
เปียอะไรคะถักเปียอะไรคะ เปียกลับค่ะ
กลับจริงเลยค่ะกลับหน้ากลับหลังเลยค่ะ ทีหลังก็กลับบงกลับล่างบ้างนะ
บ๊ายบายค่ะ อ้าวจะถักเปียแล้ว
บ๊ายบายค่ะคุณใหม่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย